สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบหก แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งหนึ่ง การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ ข้อ หนึ่ง เขียน หนึ่ง สอง สาม เพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ และเติมคำตอบ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มีภาพมาให้ แล้วก็มีข้อความ มีลูกบอล แปด ลูกเหลือลูกบอลกี่ลูก นักเรียนนำไปเล่นสามลูก ข้อความใดคะ ควรจะเป็นข้อความที่หนึ่ง ก็คืออะไรคะ มีลูกบอลแปดลูก เป็นหมายเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปว่ายังไงดีคะ นักเรียนนำไปเล่นสามลูก เป็นหมายเลขสองค่ะ และหมายเลขสามก็คือ เหลือลูกบอลกี่ลูก เป็นหมายเลขสาม เราก็จะสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่ามีลูกบอลแปดลูก นักเรียนนำไปเล่นสามลูก เหลือลูกบอลกี่ลูก ส่วนที่โจทย์บอกก็คือหมายเลขอะไรคะ โจทย์บอกว่าอะไรบ้าง มีลูกบอลแปดลูก นักเรียนนำไปเล่นสามลูกก็คือหมายเลขหนึ่งและสอง ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขหนึ่งและสอง ส่วนที่โจทย์ถามว่ายังไงคะ เหลือลูกบอลกี่ลูก ก็คือหมายเลขสาม ส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลขสาม ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ มีภาพมาให้ มีข้อความบอกว่า เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูก เป็นลูกปิงปองสีส้มห้าลูก ข้อความที่หนึ่งควรจะเป็นอะไรคะ มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูก เป็นหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขสองล่ะคะ เป็นลูกปิงปองสีส้มห้าลูก เป็นหมายเลขสอง และเป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก เป็นหมายเลข สาม เราก็จะสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ว่า มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูก เป็นลูกปิงปองสีส้มห้าลูก เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก ส่วนที่โจทย์บอกคืออะไรคะ มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูก เป็นลูกปิงปองสีส้มห้าลูก ก็คือหมายเลขหนึ่งกับ สองนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขหนึ่งและสอง ส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก ก็คือหมายเลข สาม ส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลขสาม เป็นไงบ้างคะสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ